ต่อครับ164
8184 8184
180 180
98101 98101
น้องขอ เอาแต่มาเดินแยกนี้
ถึงอยากเป็นทหารครับ
อยากเป็นตั้งแต่เด็ก อยากเป็นอยู่แล้ว
อ๋อ อยากเป็นทหารอะไรครับเนี่ย
ทหารบก
น้องขอเป็นทหารบก
เราเข้าสมัครออนไลน์ไม่ได้สมัคร
มาสมัครที่อำเภอ
อ๋อ
สมัครที่อำเภอ เขาก็เลยให้มาวันนี้
สนับสนุน ชอบครับตระกูลเป็นหมดทั้งเป็นทหารหมดเลย
ที่บ้านเป็นทหารหมดเลยพ่อก็เป็น
หมด
เดี๋ยววันที่5นะครับ
ปีนี้ตั้งใจมาสละสิทธิ์นะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็เรียนอยู่ชั้นปริญญาตรีปีที่4แล้วค่ะ แล้วก็กำลังจะออกฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูค่ะ ก็เลยมาสละสิทธิ์แล้วก็มาเกณฑ์ทหารตามปกติค่ะ เพราะว่าร่างกายเราเป็นผู้หญิงหมดแล้วค่ะ
ผ่าตัดหมดแล้วทุกอย่าง
ค่ะ
เรียนอยู่ชั้นอะไร
ตอนนี้เรียนอยู่ชั้นปริญญาตรีปีที่4ค่ะกำลังจะขึ้นชั้นปริญญาตรีปีที่5ค่ะ เรียนครู5ปีค่ะ
เอาไปเรียนครู
ใช่ค่ะเรียนครูค่ะครูนาฏศิลป์อยู่ที่สถาบันบัณฑิตพัฒนาศิลป์วิทยาลัยนาฏศิลป์สุโขทัยค่ะ อยากเป็นค่ะ
อยากเป็นถ้าเขารับใช่ไหม
ใช่ค่ะอยากให้แบบว่าทุกอาชีพเปิดรับสาวประเภทสองค่ะ
อ๋อที่จริงนะสาวประเภทสองก็เป็น
ก็เป็นทหารได้ค่ะ
อืม
ทุกอาชีพเราสามารถทำได้ค่ะ
เพราะว่าขนาดทหารหญิงก็มี
ทหารหญิงยังมีเลยค่ะแล้วทำไมสาวประเภทสองอย่างเราจะเป็นทหารไม่ได้ล่ะค่ะ
ถ้าเกิดเป็นได้ก็
ถ้าเป็นได้ก็เป็นนะคะก็ยินดีเป็นค่ะ
โอเค
อันนี้ก็ได้ค่ะหนึ่งสอง
ได้เลยเนาะ นู่น ช่วงที่
อ๋อก็จริงๆแล้วณปัจจุบันนโยบายของผู้บัญชาการทหารบกท่าน ให้ความสำคัญกับน้องพลทหารที่เข้ามาใหม่นะครับหรือว่าเรียกว่าทหารใหม่เนี่ยถือว่าเป็นน้องคนสุดท้องของกองทัพบก ในเรื่องของการปฏิบัติ ก็เป็นไปตาม แนวทางการฝึกทหารใหม่ของกองทัพบกนะครับก็ในเรื่องของการลงโทษก็จะลงโทษตาม ทัน5สถานของกองทัพบกจะไม่มีการถูกเนื้อต้องตัวนะครับไม่มีการซ้อมหรืออะไรเหมือนเมื่อสมัยก่อนนี้นะครับในส่วนนี้คนที่ ร่างกายมีโรคประจำตัวเราก็ จะแยกฝึกนะครับจะไม่ฝึกเหมือนกับคนที่ปกตินะครับในส่วนนี้ก็ นโยบายท่านผู้บัญชาการทหารบกคือการฝึก ในเรื่องของทหารใหม่เนี่ยจะต้องไม่มีการสูญเสียนะครับแล้วก็จะในเรื่องของการลงโทษนะครับผู้บังคับหน่วยคือผู้บังคับกองพันเนี่ยจะต้องกำกับดูแลไม่ให้ลงโทษ ผิดวินัยของทหารในส่วน
ขอให้พ่อแม่ผู้ปกครองสบายใจได้
ครับใช่ครับ